สวัสดีนะครับผมสวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมในช่องของคุณชายกกนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะมีเทคนิคดีๆมาฝากกันอีกเช่นเคยนะครับ ผมก็ เทคนิคที่ว่านี้นะครับก็คือกลยุทธ์การ Scalping หนึ่งนาที โดยใช้ EMA นะครับผมนี่ครับ มันเป็นยังไงนะครับ ผมลองมาดูกันนะครับ ผมว่า เทคนิคการใช้ใช้ยังไงนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เพิ่ม indicator เข้ามาก่อนนะครับ โดยเพิ่มตัว indicator moving average ขึ้นมานะครับ ขึ้นมาสัก สาม เส้นก่อนนะครับ ผมนี่ครับ ขึ้นมา สาม เส้นนะครับ เส้นแรกครับ เส้นแรกเป็น EMA แปด นะครับ ผมเส้นแรกนี่นะครับ ให้เป็น EMA แปด เส้นที่ สอง เป็น EMA สิบหก นะครับ แล้วก็เส้นที่ สาม เป็น EMA ยี่สิบสี่ นะครับ ผมนี่ครับ ให้เพิ่มเข้ามาตามนี้ก่อนนะครับ ผมนี่ครับ ทีนี้นะครับวิธีการใช้งานนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ วิธีการใช้งานเนี่ย ถ้าเพื่อนๆจะเทรดใน time frame เอ็ม หนึ่ง ที่ตามที่ผม เกริ่นเอาไว้ตั้งแต่ต้นนะครับ ว่า กลยุทธ์การ Scalping หนึ่ง นาทีนะครับ ก็คือว่า เทรดสั้นมากๆนะครับ เทรดสั้นมากๆ โดยใช้ time frame หนึ่ง นาทีนะครับ ตรงนี้บอกไว้ก่อนเลยนะครับ ว่ามันมีความเสี่ยงค่อนข้างสูงนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าแต่ละแท่งเทียนนะครับ มันก็ หนึ่งนาทีนะครับผมเท่ากับหนึ่งแท่งเทียนนะครับ ผมมันอาจจะไวมากนะครับ ในกร ในกรณีนี้นะครับ ผม มันอาจจะไวมากก็คือว่าหมายความว่า มันอาจจะได้กำไรไวมาก อาจจะเสียขาดทุนไวมากเช่นกันนะครับ ผมตรงนี้ก็ต้องระวังนะครับ ก็โอเค มาต่อกันนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ ผม วิธีการใช้งานนะครับ วิธีการทำงานของ กลยุทธ์ตัวนี้นะครับ ก็คือ เราจะต้องดูนะครับ ดูแท่งเทียนนะครับ โดยเนี่ย โดยเนี่ยเราจะต้อง ดูว่าแท่งเทียน แท่งไหนนะครับ ถ้าในกรณีที่เพื่อนๆจะเทรด buy เนี่ย ให้เพื่อนๆมองหาแท่งเทียนสีเขียวนะครับ แล้ว ต่อมานะครับ ให้ดูว่าแท่งเทียนนั้นน่ะมันสามารถที่จะยืนเหนือเส้นได้ทุกเส้นนะครับ ย้ำนะครับว่าทุกเส้นนะครับ เส้นเดียวเส้นหนึ่งเส้นใดไม่ได้นะครับผมนะครับ เส้นเดียวเส้นหนึ่งเส้นใดไม่ได้นะครับ ผมต้องเป็นทุกเส้นเท่านั้นนะครับ นี่นะครับ ดูตรงนี้นะครับ นี่นะครับตรงนี้นะ แท่งเทียนนะครับ สามารถยืนบนเส้นทุกเส้นได้นะครับ ผมนี่นะครับ แท่งเทียนสามารถยืนบนเส้นทุกเส้นได้นะครับ ในในกรณีที่เราเล่น buy นะครับ ในกรณีที่เราเล่น buy เราก็ต้องดูแท่งเทียนสีเขียว โดยให้มันจบแท่งก่อนนะครับ ให้มันจบแท่งก่อนนะครับ แล้วเราถึงจะเปิดออเดอร์ buy นะครับ จากนั้นนะครับ ตรงนี้นะครับ สังเกตดูนะครับว่า มันมีแนวต้านก่อนหน้าหรือไม่นะครับ นี่นะครับ ตรงบริเวณนี้เป็นแนวต้านก่อนหน้าให้เราระวังนะครับ ไม่ใช่ว่าบางทีราคามาชนแล้วเราปิดเลย อันนี้ก็ อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ได้เหมือนกันในกรณีที่อาจจะ รับความเสี่ยงได้ไม่มากนะครับ หรืออะไรพวกนี้ เราก็เป็นการเป็นการระวังไปในตัวแล้วกันนะครับ ผมก็ ถ้าเพื่อนๆ เข้าเทรด buy ตรงบริเวณนี้นะครับ หลังจากจบแท่งนะครับ หลังจากจบแท่งนะครับ แล้วราคามันมาชนแนวต้านเนี่ย เพื่อนๆอาจจะออกออเดอร์ หรือว่าอาจจะปิดทำกำไรก็ได้ก่อนนะนะครับผมตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่สามารถรับความเสี่ยงได้นะครับ รับความเสี่ยงได้มากเนี่ย ก็อาจจะรอดูนะครับว่ารอดูว่าพอมันชนแนวต้านเราเนี่ย มัน ปิดสีแดงหรือเปล่าแบบนี้นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับนี่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยเป็นบริเวณแนวต้าน แล้วราคามาชน พอชนปุ๊บเป็นสีแดง แบบนี้นะครับ เป็นสีแดงแบบเนี้ย แล้วเราก็ต้องดูอีกนะครับว่ามัน มันย่อลงมาเนี่ย มันย่อลงมา มันสามารถปิด ต่ำกว่าทุกเส้นหรือไม่นะครับผม นี่นะครับ ในกรณีนี้นะครับผมก็คือถ้า ถ้าเพื่อนๆเนี่ยมีทุนเยอะหน่อยเนี่ย ผมแนะนำว่าให้เพื่อนๆรออาจจะรอ อาจจะรอดูก็ได้นะครับ รอดูว่าว่าแท่งต่อมาเนี่ย มันเป็นสีแดงหรือเปล่านะครับ ถ้าแท่งต่อมาเป็นสีแดงเนี่ย แล้วต้องดูอีกนะครับว่า ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันหลุด มันปิดหลุดทุกเส้นนะครับ มันปิดหลุดทุกเส้นนะครับผม ให้เพื่อนๆ cut loss ไปเลยนะครับ ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องปล่อยนะครับผม เพราะอะไรครับ เพราะว่ามันอาจจะหลุดลงมาแบบหลุดยาวๆเข้ามาได้ก็เป็นไปได้นะครับ อย่างเช่นนะครับ เนี่ยครับอย่างเช่นเนี่ย ถ้ามันปิดต่ำกว่าทุกเส้นนะครับ โอกาสที่มันจะหลุดหลุดลงมาอีกเนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้สูงนะครับ ผมตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เช่นกันนะครับ แต่ด้วยด้วยที่ว่า พอมันชนแนวต้านปุ๊บ มันย่อลงมาเนี่ย มันอาจจะติดบริเวณแนวรับตรงนี้ก็ได้นะครับ ผมมันถึงทำให้ราคาเนี่ย มันไม่ลงต่อนะครับ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ตรงบริเวณเนี้ยมันอาจจะอาจจะติดแนวรับบริเวณนี้ก็ได้มันมันถึงให้ทำให้ราคาเนี่ย มันไม่ลงต่อนะครับ ผมตรงนี้นะครับ ก็ก็ จริงๆอ่ะมันมันไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ ในทางในใน forex นะครับผม อยู่ที่ว่าจิตใจเรานิ่งพอไหมครับผม จิตใจเรานิ่งพอไหมครับว่าเราต้องมีวินัยด้วยนะครับ มีวินัยในการเทรดมีแบบแผนในการเทรดด้วยว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ในกลยุทธ์ตัวนี้ตัวตัว scalping เนี่ย เราเทรดใน time frame ที่สั้นมากๆเลย เอ็น หนึ่ง นะครับ เทรดใน time frame ที่สั้นมากๆนะครับ เราต้องเข้าออเดอร์ไวออกออเดอร์ไวเช่นกันนะครับผมเราจะไปถือยาว เราไม่ใช่การเราไม่ใช่นักเทรดที่แบบว่าถือยาวนะครับ เราเทรดแบบถือสั้นๆนะครับผมถือสั้นๆ ไม่ต้องถือยาวมากนะครับผมในการเทรดนะครับ นี่นะครับ ก็ ให้เพื่อนๆนะครับ ถ้าในกรณีที่เล่น buy เนี่ยผมพูดไปเยอะเลยอาจจะงงนิดนึง ถ้าในกรณีที่เล่น buy นะครับ ผมให้เพื่อนๆนะครับ ดูว่าแท่งเทียนเนี่ย มันยืนเหนือทุกเส้นหรือเปล่านะครับ มันยืนเหนือทุกเส้นหรือเปล่านะครับ ผมนี่นะครับ ถ้าในในกรณีที่เพื่อนๆเล่น sell เนี่ย ก็ให้ดูว่าแท่งเทียนเนี่ย มันอยู่ต่ำกว่าทุกเส้นหรือเปล่านะครับ ผมอย่างเช่นตรงนี้นะครับนี่ครับ ถ้าแบบนี้ลงมาสีแดงอย่างนี้ ยังไม่ต่ำกว่าเส้น แบบนี้ก็ยังไม่ต่ำกว่าเส้น แบบนี้ถึงจะต่ำกว่าทุกเส้นนะครับนี่ครับเดี๋ยวผมจะให้ดูชัดๆเลย นี่นะครับ ถ้าแบบเนี้ยเนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้ยังไม่ถือว่าหลุดทุกเส้นนะครับ อันนี้ก็ยังไม่หลุดนะครับ อันนี้ก็ยังไม่หลุดนะครับ จนตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้หลุดแล้วเนี่ยครับผมหลุดแล้วเนี่ยก็ sell ได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ sell ได้เลยนะครับผม sell มาแล้วก็อาจจะลงมาดูว่าเนี่ยตรงนี้เป็นแนวรับนี่ตรงนี้เป็นแนวรับก็อาจจะออกตรงบริเวณนี้ก็ได้นะครับ ตรงเนี้ยหรือว่าตรงนี้ก็ได้นะครับผมตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยเป็นแนวรับอาจจะออกออเดอร์หรือว่าอาจจะปิดทำกำไรนะบริเวณตรงนี้ก็ได้นะครับ ผมนี่ครับ มันมันอาจจะไม่ไม่ มันอาจจะไม่ยากมากมาย แต่เพียงแต่ว่าก็ต้องจะต้องรอรอให้มันเข้าเงื่อนไขซะก่อนนะครับ รอให้มันเข้าเงื่อนไขอย่างที่ผมบอกไปเนี่ย ถ้าเพื่อนๆจะเล่น buy เนี่ย ให้เพื่อนๆดูว่าแท่งเทียนเนี่ยมันยืนบนเส้นทุกเส้นหรือเปล่านะครับ ถ้าเพื่อนๆจะเล่น sell เนี่ย ให้ดูแท่งเทียนว่ามันอยู่ต่ำกว่าเส้นทุกเส้นหรือไม่นะครับผม แบบนี้ครับแค่นี้เองครับผมไม่ต้องดูอะไรเยอะครับ ถ้ามาเป็นถ้ามันมันเป็นลักษณะแบบเนี้ยอย่างเงี้ยเนี่ยอันเนี้ยคือมันคือมันปิดเนี่ยมันปิดบนเส้นบนเส้นเนี้ยเส้นเดียว แล้วต่อมานี่ครับก็ปิดเป็นสีแดง ต่อมาเป็นเป็นสีเขียวอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยคือมันมันมันยังคลุมเครือยังไม่แน่นอนว่ามันจะขึ้นหรือมันจะลงนะครับ ยังไม่ชัดเจนนะครับ ตรงนี้นะครับเนี่ยครับ ถ้าจะ buy จริงๆเนี่ยให้มันปิดบนเส้นทุกเส้นนะครับอย่างเช่นเนี่ยให้มันปิดบนเนี่ยอย่างน้อยนะครับให้มันปิด ปิดขึ้นมาเป็นนี่โทษนะฮะปิดเนี่ยครับปิดขึ้นมาแบบเนี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยปิดบนเส้นอย่างเงี้ยปิดอย่างเงี้ยก่อนนะเนี่ยเราถึงจะเปิดออเดอร์ buy ได้นะครับผมเพราะว่ามันสามารถที่จะยืนบนเส้นทุกเส้นได้นะครับผมโอกาสที่มันจะขึ้นต่อก็มีความเป็นไปได้นะครับผมนี่นะครับ ตรงนี้นะ แต่แต่ในความจริงในความเป็นจริงแล้วมันปิดไม่ได้ มันปิดไม่ได้แล้วมันปิดต่ำกว่าทุกเส้นตรงแท่งนี้นะครับ เห็นไหมครับเนี่ยปิดต่ำกว่าทุกเส้นนะครับ เราก็ต้องเปิดออเดอร์ sell นะครับเนี่ยหลังจากจบแท่งนะครับ หลังจากจบแท่งเราก็เปิดออเดอร์ sell นะครับณบริเวณนี้นะครับผมเนี่ยง่ายไหมครับ วิธีการนี้ครับง่ายไหมครับ ก็ไม่ยุ่งไม่ยุ่งยากซับซ้อนเท่าไหร่ครับ เพียงแต่ว่าเราจะต้องรอนะครับรอรอให้ ให้มันเกิด รูปแบบแท่งเทียนที่ยืนบนเส้นหรือต่ำกว่าทุกเส้นซะก่อนเราจะถึงจะเข้าออเดอร์ได้นะครับผมอย่างเช่นตรงนี้นะครับเนี่ยณราคาปัจจุบันเนี่ยครับที่เรากำลังวิ่งอยู่เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยเห็นไหมครับแท่งเนี้ย เนี่ยคุณแม่เห็นไหมครับแท่งเนี้ย มันยังไม่ปิดบนเส้นนะครับ มันยังไม่ปิดบนเส้นนะครับเนี่ยครับตรงเนี้ยเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยแท่งเนี้ย มันยังปิดต่ำกว่าเส้นอยู่แต่พอมาเป็นแท่งนี้ปุ๊บเนี่ยครับเห็นไหมครับปึ๊บมาแล้วเนี่ยครับปึ๊บมาปุ๊บเป็นเป็นสีเขียวแล้วแบบปิดบนเส้นทุกเส้นอย่างเงี้ย ก็เปิด buy ได้เลยนะครับเนี่ยครับเปิด buy ได้เลยนะครับผมนะครับตรงเนี้ย เนี่ยแล้วก็จะต้องมาระวังอะไรครับระวังแนวรับแนวต้านก่อนหน้าด้วยนะครับ นี่นะครับตรงเนี้ย ต้องมาระวังนะครับผมระวังดูนะครับเนี่ย พอเข้าตรงนี้ปุ๊บต้องมาระวังนะครับผมมันอาจจะย่อลงมาเนี่ยฮะเห็นเห็นปลายไส้ไหมครับ มันอาจจะย่อลงมาเนี่ยครับผมตรงเนี้ย อาจจะย่อลงมาแล้วเราต้องดูนะครับดูแท่งเทียนมาครับว่ามันปิดแบบไหนนะครับถ้าปิดสีเขียวเนี่ยก็อาจจะอุ่นใจนี่ครับ ถ้าปิดสีเขียวก็อาจจะอุ่นใจแต่ถ้ามันถ้ามันปิดสีแดงลงมาตรงบริเวณเนี่ย ตรงเนี้ย ถ้าปิดแบบว่า แบบนี้ ปิดอย่างนี้ นี่ครับ ถ้าปิดอย่างนี้นะครับเพ่นนะครับเพ่นเลยฮะเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าปิดอย่างเงี้ยเพ่นนะครับ ถึงแม้เราจะเข้าออเดอร์ตรงนี้นะครับเนี่ยถ้าปิดอย่างเงี้ยปิดในลักษณะแบบเนี้ยเนี่ยเพ่นเลยนะครับออกเลยนะครับ cut loss ได้เลยนะครับผมไม่ต้องถือครับไม่ต้องทนถือนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่ามันปิดต่ำกว่าทุกเส้นนะครับ มันปิดต่ำกว่าทุกเส้นมันเข้าเงื่อนไขที่เราที่เรากำหนดไว้แล้วเนี่ยว่าถ้ามัน ถ้ามัน ถ้าเราจะ buy เนี่ยเราต้องไม่ให้แท่งเทียนหลุดทุกเส้นนะครับ เราต้องไม่ให้แท่งเทียนหลุดทุกเส้นนะครับผมถ้าเราจะ buy นะครับถ้าเราจะ sell เนี่ยเราต้องไม่ให้แท่งเทียน อยู่บนเส้นทุกเส้นนะครับผมถ้าเราจะ sell นะครับผมนี่นะครับ ก็ ดูกันไปก่อนนะตอนนี้ตอนนี้ยังเรายังเรายัง buy ไม่ได้แล้วก็ยัง sell ไม่ได้นะครับผมนี่ครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าราคาเนี้ยมันยัง มันยังไม่บ่งบอกให้เราเลยว่ามันอยู่ต่ำกว่าเส้นหรือว่าอยู่บนเส้นหรือเปล่านะครับผมตรงนี้นะครับ เทคนิคก็ประมาณนี้นะครับผมเทคนิคก็ประมาณนี้นะครับก็เพื่อนๆลองเอาไปใช้กันดูนะครับ การเทรดมันไม่ได้ไม่ได้ยากมากมายนะครับผมในการเทรดของ เอ็ม หนึ่ง เนี่ยครับผม ในการเทรดของ เอ็ม หนึ่ง เนี่ยมันก็ไม่ได้ยากแต่เพียงแต่ว่าเราจะต้องรอนะครับรอให้มันมีสัญญาณที่มันชัดเจนซะก่อนเราถึงจะเข้าออเดอร์นะครับ ถ้าในเมื่อไหร่ก็ตามที่มันสัญญาณยังไม่ชัดเจนเราก็ยังไม่เข้านะครับ เราก็ยังไม่เข้านะครับผมต้องรอก่อนนะครับผมโอเคนะครับโอเคก็ ยังไงผมขอฝากนะครับฝาก ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์เข้ามาถามกันได้นะครับผมก็ ฝากเพื่อนๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามช่องของผมไปด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ